สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เมื่อคืนก็นะคะฝนตก แรงมากนะคะ ทั้ง เสียงฟ้าร้องนะคะ เสียงฟ้าแลบนะคะ ดังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องแอนกันนะคะ ว่าจะนอน โอ้ดูนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ แฉะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูบ้านน้องแอนนะคะ ว่า ฝน จะสาดไหมนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ตื่นหรือยังเนาะคนสวย โอ้ตื่นแล้วนะคะ คนสวยตื่นแล้ว ตอนนี้ก็ยังตกนะคะ รินรินอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกรินรินอยู่ค่ะ คนสวย โหไม่สาดนะคะฝนไม่สาดนะคะ ตกแรงนะคะ แต่ไม่มีลมนะคะ ก็ไม่สาดนะคะ ไม่สาดเข้ามาบ้านน้องแอนเป็นยังไงน้องแอนนอนหลับฝันดีไหมคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ตอนนี้คุณตาก็นะคะ ทำความสะอาดนะคะ ให้คนสวยนะคะ ดูนะคะ <laughs> มีเลมอง เลมอง เลมอง มีเลมอง มีเลมองด้วย นี่นะคะ ต้นหญ้าต้นอ้อยนะคะ เขียวแล้วนะคะ ฝนตกนะคะหนักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาก็ 7:05 น.นะคะ ก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็ยังตกรินๆอยู่นะคะ ตอนนี้ ตื่นหรือยังนี่น้องแอนตื่นหรือยัง ฮะตื่นหรือยัง ตื่นยัง <laughs> น้องแอนบอกว่าอากาศดีมากๆใช่ไหมคะน้องแอน อากาศดีมากค่ะนั่น อากาศดีมากเลยค่ะ
เย้
นั่น ดูผมน้องแอนปลิวนะคะมีผมปลิวด้วยโอ้ มันสวย น้องแอนก็เริ่มมีผมนะคะเริ่มมีผมยาวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนะคะไม่มีผมเลยนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูมองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะก็เริ่มมีผมนะคะ ขึ้นมาบ้างนะคะ อากาศดีไหมคะน้องแอนวันนี้เป็นยังไง เหล่มองทำไมเนี่ย ยกตัวแล้วก็เหล่มอง ยกตัวแล้วก็เหล่มองนะคะ นั่น บรรยากาศนะคะที่บ้านน้องแอนเช้านี้นะคะ น้องแอนบอกว่าเย็นสดชื่นค่ะ วันนี้ตื่นกี่โมงน้องแอน วันนี้ตื่นกี่โมงคะ ตอนคุณตามาเขาตื่นหรือยัง
5:30
อ๋อ 5:30 <laughs> อากาศดีนะคะ น้องแอน
เจ้าดู ปลูกหญ้าวันนี้มีเช้าเลย คืออะไรไม่รู้
อืม
สวัสดีครับ เมื่อเช้านี้น้องแอนตื่นตี 5:30 กว่านาทีเนี่ย
อืม
ฝนตกทั้งคืนเลยวันนี้นี่ยังไม่
ฝนตกแรงมาก
ซาเลย
เป็นอะไรน้องแอน
เฮ้ย
เป็นอะไร
จะกินอะไร เมื่อเช้าได้กิน
เป็นอะไร ไหนกอดคุณตาสิไหนกอดสิกอดเป็นไหม
สับปะรด
<laughs>
แต่หญ้าอีกหญ้าก็หมดแล้ว เดี๋ยวไปตัดให้อีก เดี๋ยวฝนมันหยุดก่อน
ให้ฝนหยุดก่อนน้องแอน
นี่ก็ปลูกหญ้าเมื่อเช้านี่ปลูกได้สองร่องวะ
คุณตาก็ปลูกหญ้าปลูกตรงนี้เหรอคะ
นี่ตรงนี้นี่
คุณตาก็ปลูกหญ้านะคะตรงนี้นะคะ
เติม
เสริมนะคะโอ้ซ่อม
ซ่อม ไอ้ที่อ้อยไม่เกิดว่าปวงมันกินเลยเอาหญ้าไปลง
ตอนนี้ก็กางตะข่ายนะคะไว้ ล้อมหมดแล้วนะคะ
ทุกวัน ตื่น6 โมงเมื่อเช้านี้ฝนตกตื่นตี 5เฮ้ย
เป็นอะไร
เนี่ย หิวอะไร
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรกิน
<laughs>
ป้าบนดู
อ่ะยิ้มหน่อยอ่ะปากยิ้มหน่อย
เดี๋ยวเอาแตงมาสักสอง
ยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆหน่อยเช้านี้อากาศสดชื่นยิ้มสวยๆหน่อยเร็ว ไม่เอาหนูจะโยนอย่างเดียว ไม่เอาค่ะคุณตาหนูจะโยนอย่างเดียวเลยคุณตาระวังให้ดีนะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะโยนนะ ใช่ไหมคะน้องแอนน้องแอนบอกคุณตาแบบนี้เหรอ นั่น
เดี๋ยวไม่กินเด้อ เอา ปากบนดู สวัสดีค่ะก่อน จ้าด้วย จ้าไม่มีเอา ไม่ให้
ไหนไม่สวยเลยขาไม่สวยเลย
จ้าไม่สวย โอ้ อาปาก ดูก่อน
<laughs>
ดูบนดู ดู โอ้ กินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว
นะ พอแล้วไม่มีแล้ว
กินอย่างเดียวจะไม่อ้วนได้ยังไงคะน้องแอน
เนี่ยต้องใส่น้องแอนนี่อ้วนจริง ตรงนี้
อืม
แต่ว่ามัน แรง เหยียบนี่สิ่ง ยกขา โอ้ย
เหยียบสับปะรดทำไม ฮะน้องเหยียบสับปะรดทำไมคะ
เนี่ย ไปอาปากบนดู ดู
โอ้ยมืด มืดถ่ายไม่ทัน
ดูบนดูอาปาก หมดเลยไปนอนจ้ะ
<laughs>
ไอ้บอสไอ้คอย
ก็เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เออ
ลงคลิปไว้นะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออ
โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ